เจอจุดที่แบบ ค่อนข้างน่ามีตัว ครับ เม่นยางแคะครับผม คันแอร์เกียร์ครับผมไทเทเนียมเวท10 20เรียบร้อยเม่นยางแคะครับผม
อุ้ย เอาอะ
อุ้ย ตาม ตามจานนก ตามนี่ ได้เหรอ
อุ้ยนี่อะไรน่ะ ไม่ไล่ดิกำลังตื่นกันอยู่แล้วน่ะ เฮ้ยมันเข้ากู้มันอยู่ช่วยมากระซวกเหยื่อมันก่อน
ดันน้ำตาม ดันน้ำตามนะเมื่อกี้
อุ้ย เอาอะ อุ้ย เอาอะ กัดโดนไหม
ไม่รู้อยู่เปล่า มันพันนะดิ โอ้ยเข้าต่อ
เฮ้ยน่าจะอยู่
ไม่อยู่นะครับ โอ้โหมันพาเข้าตอนะครับ เขาต้องสองที โอ้ยไม่ได้ตัว เจอจุดที่แบบ ค่อนข้างน่ามีตัวครับเดี๋ยวตีนี้ต้องให้ตะกร้อนอยู่ตรงนี้แหละ จะได้มองเห็น ตัวเล็กอะ เจอปลาสิว ปลาตัวเล็กยังไงไม่รู้ ไปฝั่งนี้ ใหญ่เลย เห็นเท่ากันไหม ตอนแรกว่าจะพออยู่แล้ว ปลามอยู่ในป่าลึกเลยนะครับ วิ่งออกมาจากป่า เดี๋ยวเราฟ้าตกใจ เดี๋ยวเขาดูฟ้าตกใจนะ เดี๋ยวเราโชว์ เดี๋ยวรอเรากลับมากัน อ๋อ ตกใจตกใจ มันมาจากไหนวะ น้ำมันแห้งคลองหมดเลยนะครับ ก่อนเนี่ยครับขี่เข้ามาก็เจอตรงช่องนึง ตรงนี้ช่องนึงที่เหลือก็น้ำขาด แต่ว่าสภาพหมายมันรกนะ วิ่งเข้ามากัดนิดๆนะครับ ซวบเลย นี่ครับ เม่นยางแคะครับผม โอ้สปินโลน้ำนิดเดียวนะครับ ไซส์ตึงเลย ก็ วันนี้ก็ลองบุกเบิกหมายนะก็ขี่รถหาหมายกันนะฟ้าสองคนครับสามคนตากล้องคือเลาะไปเรื่อยๆครับผม ก็ส่วนมากจะ ขี่ลาดตระเวนดูก่อนดูหมายไว้ก่อน ตรงไหนสวยตรงไหนไม่สวยนะครับ แต่ตรงนี้ก็นะครับลองหยอดตอนแรกว่าผมไม่จะพอละ ไหนลองหวยสักหน่อยเพราะว่ามัน ข้างหลังนะครับมันเป็นคลองรกหมดเลย น้ำมันขาดจริงแต่ว่าดูสภาพหมายแล้วคนน่าจะไม่ลื้อกันอะ ไม่ลื้อแบบ ปาล์มก็เลยไม่หมดไง ขอฝากนะครับผมเม่นยางแคะ คันแอร์เกียร์ครับผมไทเทเนียมเวท10 20โอเคไฟตึงๆเลย เม่นยาง ลองดูครับใช้งานง่ายวัดปลาติดง่ายมาก สุดยอด ดูครับ สภาพคลองนะก็นะครับมันตัน หาช่องตีเอานะครับ พอมีช่องให้หยอดแบบนี้ต้องหยอดนะ ค่อยๆขยับ ฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนู้นไม่มีทางดีนะไม่ข้ามไป เหมือนปลาทำท่ากัดอยู่ ใช่ป่ะ อ้าว ฝนไปแล้ววะ ตอนแรกฝนจะตก อุ๊ยอยู่ป่ะ อยู่ด้วย หยอดแล้วนะ สวยๆ โอ้โหผอม ไหม
อืม
รู้อีกทีเรียบร้อยนะครับ ปลาผอมนะครับ ก็จะปลดแล้วจะปล่อยมันครับถ่ายรูปกันหนึ่งลูก ครับเป็นสักขีพยาน วันนี้ปล่อยปลาไป2ตัวผอมเหมือนกันเลย
อุ๊ย เป็นไรตรงนี้
แต่เมื่อกี้ก็ได้ไซส์ใหญ่เหมือนนะครับ ขอส่องยิ้มเลย เฮ้ยปลาผอม อ่ะ ขอคลิปนะจะได้เอาหมกง่ายๆหน่อย อย่าสะบัดนะ กล้าถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปเอารูปอีกรูปหน่อย คือมันจุ๊บเบาๆนะแบบเนี้ย ค่อยๆกอนะกอช้า
ใช่เลย
ใช่เลย <laughs> มีพลัง
คลื่น
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวปากฉีก
มีคลื่น
รู้สึกว่ามีพลัง โอเคครับผมเรียบร้อยปล่อยไปแล้ว กัดเป็นเม่นยางครับผมคือ หมายแบบนะครับการล่ากนะครับมีผลมากเลย ไม่ใช่ตีแล้วเรากอตีกอนะครับ ตีไปเราก็เขย่าเขย่าเอานะครับ เขย่าเขย่าค่อยๆกอช้าครับ นี่ครับเม่นยาง หลังนกครับใช้งานได้ดีเสมอ เม่นยางแคระครับผมลองดูใช้งานง่ายจริง กอเขย่าเขย่าช้า มีตัวก็กัดนะ ฝากเหยื่อด้วยครับผม มีวางขายทั่วประเทศ ลองดูครับใช้งานง่ายจริงอยากให้ลอง สุดยอด หมายเร่งรีบครับ มีผล มา เฮ้ยเลยหมดแล้ววะ อุ้ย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 กัดไม่โดน
ไม่เห็น
เถอะมานี่เถอะมาตรงนี้ ไม่กัดไม่โดน ไปไหนแล้ว ไปเลยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ครับ ไปไหนวะ อุ้ย โดนไหม ก็ยังกัดไม่โดน อะไรวะน้ำมันดำมั้ง ก็ต้องกัด ก็ยังกัดไม่โดนดีนะไม่วัด อุ้ยเรียบร้อย อยู่ หอมอีกแล้ว หอมอีกแล้วเหรอ อุ้ยไม่ผอมตกใจนึกว่าผอมอีกแล้ว ไม่ผอมเท่าไหร่นะครับเอาได้อยู่ กัดไม่ค่อยโดนนะครับปลา เป็นไรก็ไม่รู้ครับกัดทั้งสองทีนี่ เม่นยางแคะครับผม น้ำก็อาจจะสีดำหน่อยดำหน่อย ก็เนี่ยครับ ตียังรีบครับฝนมาครับผมตอนนี้ก็กลางนี้ฝนดูถ่ายดูฝน แบบบรรยากาศลมมาฝนมานะครับ เร่งรีบเลย ลองจอดตีเล่นนะครับแป๊บเดียวก่อนครับเป็นแต้มอีกแล้วเม่นยางครับผมใช้งานง่าย ต้องลองครับผม พูดแล้วจะหาว่าโม้ จริงๆ สุดยอดเลยแล้วกัน